Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her.
ครับผม ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาปะกั๋นแหมแล้วนะครับผม กับช่องปาแอ่วปาหลงนะครับ วันนี้นะครับผม ผมก็จะเดินทางปิ๊กบ้านนะครับผม โดยตี้แบบบ่ได้บอกป้อบอกแม่ คือเซอร์ไพรส์นั่นแหละครับผม ผมจะปิ๊กไปเนาะ โดยแบบบ่ได้บอก แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็แบบว่าจะมีแบบทำก๋วยเตี๋ยว ทำหยังแบบแจกข้างๆ บ้าน แจกละอ่อน แจกคนเฒ่าอย่างเงี้ยนะครับเนาะ แล้วก็วันนี้ก็คือผมก็จะเดินทางตอนนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีแวะซื้อของแวะหยัง เดี๋ยวเฮาไปชมบรรยากาศด้วยกั๋นนะครับ ว่าจะเป๋นจาใด ทางเดินทางปิ๊กเวียงแหง หนทางจะเป๋นจาใด เดี๋ยวผมจะปาชมนะครับ ไปกั๋นเลยครับผม เนี่ยผมก็จะซื้อเป๋นแบบก๋วยเตี๋ยวไก่ไปทำนะ เอาปีกบน 3 โลครับ นี่นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กาดยางเนิ้งครับ นี่ผมจะซื้ออันนี้ไปแบบย่างกับป้อเลยนะฮะ ตอนแมลง เดี๋ยวมีกิ๋นน้ำชากั๋นนิดหน่อยครับผม
That was not gonna make it.
ตอนนี้นะครับผม เฮาก็แบบจะเข้าเขตเชียงดาวแล้วนะครับ เริ่มมีโค้งแล้วครับผม ตอนนี้นะครับผมก็แบบใกล้ถึงเชียงดาวแล้ว เดี๋ยวผมก็จะแวะกิ๋นข้าวนะครับผม ร้านประจ๋ำผมเลย ผมกิ๋นตั้งแต่แบบละอ่อนนะครับ คือแบบป้อชอบปามากิ๋นเนาะ ร้านนี้ก็คือร้านขาหมูพรเพ็ญนะครับ คือขาหมูตี้นี่อร่อยมาก ผมกิ๋นตั้งแต่ละอ่อนแล้ว แล้วก็แบบร้านนี้ก็คือได้ขึ้นโต๊ะเสวยหื้อในหลวง ร.9 เรียบร้อยแล้วนะครับ คือในหลวง ร.9 ก็ได้กิ๋นแล้วร้านเนี้ย คืออร่อยจริงๆ ครับ ร้านนี้คือ ในหลวง ร.9 เปิ้นมาทรงงานตี้เชียงดาวนะครับ แล้วเปิ้นก็มาจองร้านอาหารร้านนี้นะครับผม เพื่อมากิ๋นข้าวกิ๋นหยังตอนเปิ้นทรงงานเนาะ แต่เปิ้นนะฮะ ก็บ่ได้กิ๋นฟรีๆ หรอกนะครับ ก็เปิ้นก็เอาตังค์หื้ออยู่ แล้วก็ตอนเนี้ยครับผม ร้านนี้ก็เปิ้นก็ยังเก็บตังค์ตี้แบบในหลวง ร.9 เอาหื้อไว้อยู่นะครับผม ร้านในตำนานจริงๆ เดี๋ยวจะเป๋นจาใดนะครับ เดี๋ยวเฮาลองแบบ ไปกันเลยนะครับผม ไปดูว่าขาหมูจะน่ากินแค่ไหนนะครับผม วันนี้ผมจะไปกินที่สาขา 2 นะครับ คือสาขา 1 นี่คือแบบรถมันจะบ่ค่อยมีที่จอดนะครับ รถเยอะนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยครับผม เศษเนื้อหนังบ่าไข่ครับ อ๋อ เนี่ยครับผม ขาหมูในตำนาน แล้วก็จะมีชาหื้อตวยนะครับผม กิ๋นคู่กับขาหมู มาแล้วครับผม มาแล้ว อร่อยเหมือนเดิม ตอนนี้อยู่กาดเมืองงายนะครับผม เดี๋ยวว่าจะแวะซื้ออะหยังไปสักหน่อย นี่นะครับผม องุ่นนะ แบบมาใหม่ๆ เลย ผมซื้อไปสักกิโลนึงครับผม ต่อไปนี้จะขึ้นดอยอย่างเดียวแล้วนะครับ ข้างทางแบบไฟไหม้หมดเลย แห้งแล้งหมดเลย มิน่าล่ะคนเยอะ อันนี้ปกติคือแบบจะเห็นดอยแบบชัดมากนะ นี่คือมืดไปหมดเลย มืดด้วยหมอกควันนะครับ เพราะว่าเผากันเยอะมาก ครับ ตอนนี้ก็แบบจอดพักรถก่อนนะครับผม คือตอนนี้ผมอยู่เขตเชียงดาว แต่คือข้างหลังผม หลังรั้วนี่นะฮะ ประมาณตรงนี้ ก็คือจะเป็นเขตเวียงแหง ก็คือจะเป็นเขตติดต่อนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบจุดชมวิวตวยนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็จะมีแบบเปิ้นมาขายของพวกผลไม้แปลกๆ พวกผลไม้ป่า พวกของป่าอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวผมก็จะปาไปเดินดูกันนะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดชมวิวหลังดอยหลวงเนี่ยนะครับ ดอยหลวงก็แบบน่าอยู่ตรงปู๊นนะครับ แต่คือตอนนี้แบบหมอกควันมาคือแบบดอยหลวงหายไปเลย นี่นะครับ วิวก็จะประมาณนี้ มืดไปด้วยหมอกควันนะผม เป็นผลไม้แบบนี้ ก็คล้ายๆ กันแบบทุกร้านเลย เดี๋ยวผมก็จะเดินทางต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่อำเภอเวียงแหงเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ครับผม เซอร์ไพรส์ป้อกับแม่ รอดูนะครับว่าป้อกับแม่แบบจะมีอาการจะใดนะครับ อยู่ๆ แบบลูกก็โผล่ปิ๊กมาบ้านนี้ครับผม เดี๋ยวก็ไปติดตามกันครับผม ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น โอ้ ผมขี่รถออกมาได้หน้อยเดียวนะครับ ผมมาเจอพอดีเลย คือใผบ่เกยหันไฟป่านะครับ เดี๋ยวผมจะหื้อดูไฟป่า มันเป๋นจะใด มันน่ากลัวมอกใดนะครับ ไฟป่านะฮะ ข้างทางเลยครับผม เนี่ยครับ ถนนอี้นะครับ อันนี้คือไหม้ทั้งแถบมาแล้วฮะ เนี่ยครับ เป๋นเส้นไปอี้เลย อันนี้นะครับ มันไปเป๋น 10 โล เป๋นนี่เลยนะครับผม มันแผ่รัศมีมันกว้างมาก คือ อันนี้คือแบบไหม้เรียบร้อยหมดแล้ว ไฟป่า มันก็เนี่ยครับ สงสารเจ้าหน้าที่ ก็คือเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแบบเจ้าหน้าที่ตี้แบบดับไฟป่าตวยนะครับ สาเหตุของ PM เลย เนี่ยครับผม นี่ก็ถึงแล้วนะครับ เป็นตั๋วอำเภอของอำเภอเวียงแหงนะครับ ถึงแล้ว อันนี้บ้านผมก็จะเลยตั๋วอำเภอไปแหมประมาณสัก 5 โล น่าจะ 5 โลนะครับ ขวามือจะเป็นศูนย์ราชการของอำเภอเวียงแหงนะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นโรงพยาบาลเวียงแหงเนาะ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นตั๋วอำเภอนะครับ อันนี้เราแบบไปเจอกันที่แบบบ้านผมเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะเป็นโรงเรียนเวียงแหงวิทยาคมนะครับ เป็นโรงเรียนเก่าผมเองสมัยมัธยมนะครับผม น้ำเงินเหลือง นี่ครับผม เนี่ยครับ โรงเรียนเก่า จบ ม.6 ที่นี่ครับผม แล้วก็ไปต่อเชียงใหม่แล้วแบบยาวเลย อยู่เชียงใหม่ยาวเลยฮะ ถึงแล้วครับผม อันเนี้ยนะครับ บ้านผม แต่บ่มีใผอยู่แล้วฮะ เพราะว่าป้อกับแม่แบบอยู่ตี้ร้านหมด เดี๋ยวผมจะไปเซอร์ไพรส์แบบที่ร้านเลยนะครับผม เนี่ยครับ ร้านผมอยู่ขวามือตรงหน้านี่เลย <laughs> ร้านป้อนะครับ ป้อเปิดอู่ซ่อมรถอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อันนี้แม่ อันนี้แม่ อันนี้แม่ครับ <laughs> นิสัยเนาะ แม่บอกว่านิสัย แม่บอกว่านิสัยเนาะครับ เอาว่ารถไถอะ อันนี้ที่ร้านนะครับ อันนี้ที่ร้าน ป้อดีครับ แต่ว่าใผโทรมาตะกี้ นี่หยังหั้นน่ะ
เรียบร้อยนะ
ฮะ
มันบ่เรียบร้อยนะ
บ่เกี่ยว <laughs> นี่ครับผม งานป้อแบบอย่างเยอะเลย อันนี้ป้าแอ เป็นปี้สาวแม่นะครับ โอ้ มีครอบครัว มีแหมเยอะเลย เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก แต่ว่าบางคนก็แบบยังบ่ได้ปิ๊กมา ได้เจอสงกรานต์เลยครับ อันนี้ครูแอ ในนามครูแอ มีคนรู้จัก <laughs> อีกกี้แม่ก็แบบดีใจ เตียวมากอดนะครับ ว่าก็จะดีใจแบบบ่ได้ปิ๊กมาบ้านที่นี่ น่าจะสักประมาณ 4-5 เดือนเนาะ เดี๋ยวแหมบึดนะครับ ผมก็จะปาแบบไปย่างจิ๊นอะหยังแบบตี้บ้านปุ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวบึดเฮาไปเจอกั๋นตรงปุ้นเลยเนาะ ครับผม อันนี้ต๋าครับ แกแบบขาแกหัก แล้วแกแบบเดินบ่ได้ ก็เลยต้องอยู่นี่ แข็งแรงดีครับผม ครับ อันนี้อุ๊ย อุ๊ยคำ อุ๊ยผ่อนี้ อันนี้อุ๊ยคำนะครับ อุ๊ยเป๋นแม่ของแม่ อายุเต้าใดละอุ๊ยบ่าเดี่ยว
86 ละ
86 ตูน ไหนดูลอ ดูลอ อย่ามาอ้วนได้ไหมไอ้ตูน หืม เอา ไอ้ตูน นี่ก็แบบมาซื้อน้ำชาหื้อป้อนะครับ น้ำชามีฟอง อันนี้ไก่นะครับผม อันนี้หมูตี้ย่างต๋อนแลง อันนี้ก็เป๋นแบบวิวหน้าบ้านนะครับ <sighs> มาอยู่แล้วแบบรู้สึกแบบอยากอยู่ไปตลอดนะ <laughs> นะครับผม นี่เสบียง เสบียงของเฮาแลงนี้ นี่นะครับ ก็จะมีแบบไก่อบ แล้วก็มีหมูย่าง เดี๋ยวหมูบางส่วนก็จะว่าอบนะครับ นี่นะครับผม ก็เป๋นโต๊ะกิ๋นข้าวต๋อนเย็นนี้นะครับ บรรยากาศดีๆ ครับผม อันนี้แม่ก่ำลังแบบเตรียมผักใส่จิ๊น จัดจานสวยๆ นะครับ สวยเหมือนหน้าต๋าเนาะแม่เนาะ
เป๋นหยัง เดี๋ยวจะเอาคนเดียว
พร้อมแล้วครับผม สำหรับอาหารเย็นนี้ ครับผม เป๋นใดกั๋นพ่องครับผม คลิปเป๋นใด ม่วนอบอุ่นดีอะครับ นี่คือแบบเมินๆ ได้ปิ๊กบ้านเตื้อนะครับเนาะ แล้วแบบวันนี้นะครับผม ผมก็จะจบคลิปไปตี้อี้ก่อน เดี๋ยวก็จะอยู่กับครอบครัว จะกิ๋นข้าวกั๋นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะใดนะครับ วันพูกเฮามาปะกั๋นใหม่นะครับผม ใผนะครับผมตี้ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อผมตวยนะครับผม เพื่อหื้อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ แล้ววันพรุ่งนี้เฮาพบกั๋น EP 2 นะครับผม ทำก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะเป๋นจะใดก็เดี๋ยวมาเจอกั๋นพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับผม สวัสดีครับ
No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter.